สวัสดีค่ะพบกันใน Asia Bookie Live Thailand ค่ะ ช่องข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลนะคะ ข่าวแรกของวันนี้ค่ะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะได้ออกแถลงการถึงชัยชนะบนศาลอนุญาตตุลาการต่อคำตัดสินของพรีเมียร์ลีกค่ะ เกี่ยวกับข้อตกลงของ 2 สปอนเซอร์นะคะที่ลีกได้มองว่าขัดต่อกฎข้อบังคับค่ะ แต่ว่าล่าสุดทางสโมสรได้ออกมาประกาศต่อศาลแล้วนะคะ แล้วก็ได้ตัดสินให้พวกเขาชนะในคดีแล้วค่ะทั้งนี้นะคะกฎ APT ที่ถูกนำมาใช้ในครั้งแรกเดือนธันวาคม 2021 ค่ะ หลังจากการเข้าซื้อกิจการของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะคะ โดยกองทุนนะคะการลงทุนสาธารณะของซาอุดิอาระเบียทำให้สโมสรต่างๆเนี่ยกลัวว่าอาจจะมีการอัดฉีดเม็ดเงินผ่านข้อตกลงการสนับสนุนเพื่อเพิ่มรายได้หรือเปล่าค่ะ จากนั้นก็ได้มีการแก้กฎ APT ผ่านการโหวตตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมากระตุ้นให้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะนำเรื่องไปเรียกร้องหาความถูกต้องผ่านกระบวนการยุติธรรมนั่นเองค่ะ เซอร์จิม แรดคลิฟนะคะ เจ้าของผู้ถือหุ้นร่วมได้เดินทางไปร่วมประชุมผู้บริหารที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะคะแล้วก็แคริงตันเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับอนาคตของเอริค เทน ฮากแล้วก็แผนการสร้างสนามใหม่มูลค่า 2,000 ล้านปอนด์ค่ะท่ามกลางกระแสข่าวโทมัส ทูเคิลนะคะว่าอาจจะถูกดึงมาทำงานต่อหรือเปล่าหลังจากเริ่มฤดูกาลที่ย่ำแย่นะคะแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็กำลังอยู่ในอันดับที่ 14 เลยของตารางพรีเมียร์ลีกโดยมีเพียง 8 คะแนนจาก 7 นัดด้วยกัน ซึ่งก็เป็นการเริ่มต้นฤดูกาลที่ย่ำแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรไปเลยนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นที่เข้าใจกันนะคะว่าในการประชุมวันจันทร์เหล่าผู้บริหารจะยังไม่เร่งรัดตัดสินใจค่ะ ก็จะเป็นเพียงแค่การพูดคุยไม่มีพัฒนาการใดๆที่สำคัญค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่ 1 ของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
อันเดรียส อิเนสตานะคะตำนานบาร์เซโลนาแล้วก็ทีมชาติสเปนค่ะ เขาได้ประกาศ retire จากเกมลูกหนังเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เจ้าตัวเป็นนักเตะที่ได้รับการยกย่องว่าครบเครื่องที่สุดคนหนึ่งเลยนะคะ ได้ออกมาประกาศอำลาเส้นทางค้าแข้งด้วยวัย 40 ปีค่ะ โดยระหว่างค้าแข้งเนี่ยเขาก็ได้แจ้งเกิดนะคะ แล้วก็ขึ้นจุดสูงสุดกับบาร์ซ่าตลอดระยะเวลา 20 ปีนะคะ แล้วก็อิเนสตาเนี่ยเขามีโอกาสคว้าแชมป์ลาลิก้า 9 สมัยค่ะ แชมเปี้ยนลีก 4 สมัยนะคะโกปาเดเลค่ะ 6 สมัยรวมๆแล้วอิเนซ่าเขาค้าแข้งไป 885 นัดทำไป 93 ประตูกับ 161 แอสซิสต์นั่นเองค่ะ จาเรล ควอนซ่าค่ะประกันหลังดาวรุ่งนะคะของลิเวอร์พูลได้รับรางวัลตอบแทนผลงานด้วยสัญญาระยะยาวค่ะ ซึ่งควอนซ่าในวัย 21 ปีก็เติบโตขึ้นมาจากอะคาเดมี่หงแดงนะคะตั้งแต่อายุ 5 ขวบ ถูกโปรโมทเล่นทีมชุดใหญ่นัดแรกเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วจากการเล่นเป็นตัวสำรองในเกมที่ไปเจอนิวคาสเซิลยูไนเต็ดค่ะ ก่อนที่เขาจะได้รับโอกาสต่อเนื่องนะคะ จนถึงปัจจุบันเขามียอดรับใช้สโมสรอยู่ที่ 33 นัดในทุกรายการค่ะ รวมถึงในนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพที่คว้าชัยเหนือเชลซีอีกด้วยค่ะ ข่าวสุดท้ายค่ะเดวิด เดคอานะคะ มือเกาจอมเก่าของฟิออเรนติน่าเขาใช้เวลาคืนเดียวเซฟ 2 จุดโทษนะคะทำสถิติเกือบเท่ากับสมัยที่เขาเคยเฝ้าให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 8 ปีค่ะ ซึ่งเจ้าตัวกลับมาเป็นที่พูดถึงกันอีกครั้งเมื่อสวมบทฮีโร่เซฟ 2 จุดโทษ ช่วยให้ฟิออเรนติน่านะคะเปิดบ้านชนะเอซีมิลาน2-1 เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ สร้างความตกใจให้กับแฟนบอลปีศาจแดงค่ะ เนื่องจากว่าเขาไม่ได้มีประวัติเก่งในเรื่องเซฟลูกนิ่งจากระยะ 12 หลานะคะซึ่งทางนี้ค่ะ DKR ก็รับใช้ทัพปีศาจแดงมา 12 ปีก่อนที่หมดสัญญาทีมแบบไร้ค่าตัว ก็ออกมานะคะเมื่อปี 2023 ค่ะ แล้วก็ว่างงานอยู่ 1 ฤดูกาลเลยนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจย้ายมาร่วมทีมฟิออเรนติน่าเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข่าวที่แนะนำมาเสนอในวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ถูกใจกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live Thailand ด้วยนะคะ วันนี้นะต้องไปก่อนค่ะ